ครับสวนเงินล้านสวัสดีครับนี่เป็นการกลับกอง ใบก้ามปูครั้งที่5ครับ ดูสิว่าเปื่อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เริ่มเปื่อยมากเลยครับ ครั้งที่5แล้วครับก็ ผ่านมา1 เดือนนะครับ ใบไม้ก็ค่อนข้างย่อยได้ดีนะครับใบก้ามปูทั้งหมดเลย ย่อยดีมากนะครับ นี่คือกลับง่ายขึ้นเยอะดิน ใบไม้ก็เริ่มร่วนนะครับตอนแรก ครั้งแรกๆมันจะเหนียวนะครับแล้วก็ สับลงไปเนี่ยยากโกยยาก ครั้งที่5นี่โกยง่ายมาก ร่วนสนิทนะ ก็ เป็น <coughs> ครั้งที่5แล้วนะครับกลับไปเรื่อยครับขึ้นกองเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วนะ ก็คือสับลงไปลึกๆแล้วขึ้นเป็นกองเล็กๆก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขนาดกองขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิป EP 18ครับไปย้อนดูได้นี่เป็น กลับกองครั้งที่3นะครับนี่เป็นครั้งที่5ละ จริงมี โครงการหลายอย่างครับนี่เป็นดินใบไม้ที่ทำจากใบก้ามปูนะครับ ก็ใช้ใบก้ามปูล้วนนะครับผสมกับ ขี้วัวครับมูลวัวแห้ง แล้วก็หมักด้วยน้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วยแค่นั้นนะครับ แล้วก็กลับกองทุกๆ7 วัน ไม่ยากครับทำง่าย ถ้าบ้านไหนมีใบก้ามปูเยอะๆนะ หรือว่าใบจามจุรีใบฉำฉาคืออย่างเดียวกันครับ เอามากองไว้สูงๆแล้วก็ กลับกองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งแรกก็จะรดน้ำให้ชุ่มครั้งเดียว หลังจากนั้นก็จะ ไม่ได้รดน้ำแล้วครับเพราะว่า สับไปเนี่ยข้างล่างยังชื้นอยู่เลยในกองชื้นมากครับ แล้วก็ใบไม้ย่อยตัวได้ดีครับจุลินทรีย์ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะครับ นี่เป็นการกลับกองครั้งที่5นะครับ ก็ สำหรับดินใบก้ามปูก็เหมาะกับการใช้ ปลูกไม้ประดับนะครับไม้พวกไม้ใบไม้ดอกนะครับที่อยู่ ในร่มนะครับก็คือพวกไม้ฟิโลเดนดรอนครับ พวก ไม้ที่เป็นไม้ด่างครับต่างๆเหมาะสมมากนะครับก็ไม้ประดับประเภทอื่นๆที่มีดอกเช่นโป๊ยเซียนอะไรพวกนี้ครับ ไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดครับใช้ ดินใบก้ามปูได้หมดเลยครับ ก็วิธีทำก็บอกไปหมดแล้วลอง ไปทำดูครับมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่ว่าต้อง คอยมากลับกองทุกๆ7 วันนะครับอย่างน้อยนะครับ7 วัน หรือว่าถ้าไม่มีเวลาว่างก็10วันก็ได้10วัน10กว่าวันค่อยมากลับก็ได้แต่ว่ามันก็จะเปื่อยช้านะครับ เราอยากได้ใช้ดินเร็วๆก็กลับทุก7วันเป็นอย่างน้อยนะครับ มันก็จะ ได้ดิน เร็วขึ้นนะไม่ต้องหมักทิ้งไว้เป็นปีนะครับแล้วค่อยมาตักเอา อันนี้เราต้องการความรวดเร็วในการใช้งานก็เลยต้องกลับกองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับสำหรับ EP นี้ สวนงานขอ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ